สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่นะครับ เป็นเจ้า Tyrannosaurus Rex รุ่น Thrash ‘N Devour นะครับ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจากการดูหนังนะ เรื่อง Jurassic World Dominion นะครับ นี่เรื่องนี้ ก็ ผมก็ไปถ่ายไททันด้วยนะ นี่ก็ผมได้เจ้า T-Rex กลับมานะ ถือว่าสวยเลยตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องก็จะมี T-Rex นะ เหมือนกล่องของอาโลกับ เจ้าลูกอฟนะ ที่ตัวนี้ แต่อาโลมันจะเป็นสีส้มนะจะเป็นสีฟ้า นี่ครับ มีให้กดปุ่ม มีลำโพง นะครับ แสดงว่ามีเสียงนะ แล้วก็มี บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Thrash ‘N Devour นะครับ Tyrannosaurus Rex โลโก้ Jurassic World นะ นี่ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ การขยับหางนะ อันนี้ก็เป็นแบบลูกเล่นนะ ก็จะมี Moros Intrepidus นะครับ โดนเจ้า T-Rex กินก็คือปาเล็กซี่ อันนี้ก็จะมีโลโก้ Jurassic World นะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็น Pyroraptor นะ นี่นะครับ ก็จะบอกการลูกเล่นนะ ก็ Moros Intrepidus มีบอกว่ามันสามารถ กลืนได้นะกลืนไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ นี่นะแล้วก็มีเจ้า Therizinosaurus นะครับ ตัวนี้ตัวเล็บยาว โอเคนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย โอเคนะ แกะตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ยังไม่ได้เพราะว่า ลืมดูให้ดูด้านล่างนะจะเป็นตรงนี้ นี่ต้องแกะออกมาก่อน ก็ลืมเลยนี่ว่าผมซื้อมาราคาเท่าไหร่ ผมซื้อมา 3,509 เอ๊ะ 3,595 แต่ตัวนี้มีลด 15% นะที่เซ็นทรัล ที่ผมบอกในคลิปนะ ก็สรุปว่าขาดนะ แต่ก็ ไม่เป็นไร โอเค เก็บกล่องเอาไปก่อน แล้วก็ โอ้โห ถ่ายไม่เต็ม นี่เป็นเจ้า T-Rex นะครับ รุ่น Thrash ‘N Devour หรือเจ้าป้าเล็กซี่นะ ถือว่าสวยมากเลยนะครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ ก็สำหรับเจ้า Thrash ‘N Devour นะ คือตัวมันใหญ่มาก คือตั้งกล้องไม่ได้ นะก็ขอถือกล้องแล้วกัน ก็ตัวนี้ ก็มันจะเป็นตัวใหม่นะ เป็น ตัวใหม่นะครับ นี่นะคือมันจะปั้นแผลเป็นใหม่เลยหมดเลยนะ ถือว่าสวยมากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะ นี่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีลายสีดำไม่ใช่สีดำสีน้ำตาลเข้ม นะ ตาก็จะเป็นตาสีเหลือง นี่ นะ โอเค ตัวนี้ ประมาณนี้นะ ก็จะมีแผลเป็น เดี๋ยวผมให้ดูแผลเป็นของตัวนี้ก่อน คือตัวนี้จะเป็นของ Velociraptor นะ นี่ก็ของ Raptor นี่ของ Indominus Rex ก็อันนี้ก็ Indominus Rex อันนี้ก็ Raptor นะ ประมาณนี้ นะ ถือว่าสวยเลยตัวนี้ ประมาณนี้นะ คือตัวมัน คือมันเป็นลายแบบ คือมันเป็นสีน้ำตาล คือตัวนี้สีสวยมากนะ ผมยอมรับเลยนะว่าตัวนี้สีสวยจริง แต่ตัวนี้ นี่นะ นี่ ตัวมันอาจจะผอมๆนะ ผอม แล้วก็หัวโตมากๆเลยนะ ไม่เป็นไร ลายสีน้ำตาลนะมันจะหยุดแค่ตรงนี้ ก็ รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่รองเท้า นี่ถือว่าสวยมากตรงนี้ ที่ชอบมากอะ่ะ มันเหมือนเท้าไก่อะ่ะ แล้วก็มีเล็บ แต่ตรงนี้ไม่สกรีนนะ เสียดาย เพราะว่ารุ่นเก่ามันก็สกรีนไว้อยู่ นี่ตรงใต้ นะ ด้านใต้ก็จะเป็น สีออกขนาดสีขาวๆนะ นี่จนถึงตรงนี้เอง ตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะ แต่ตรงนี้จะเป็นแบบ ฐานไม้กระดุมนะ เพราะว่าถ้าเป็น Epic Roaring เนี่ย จะเป็นฐานแบบ อีกแบบหนึ่งอะผม นะตรงนี้ก็จะเป็นมีรายละเอียดนะ แล้วก็มีรูล็อกทั้งสองข้าง แล้วก็โลโก้ Jurassic World นะ นี่ นะครับ ถือว่าสวยมาก ในปากเนี่ย ก็จะมีลิ้นนะ แล้วก็สามารถกลืนไดโนเสาร์ได้ ฟันก็เป็นเหมือนเป็นยางนะ นี่ ถือว่าสวยมาก ก็มันไม่มีบาร์โค้ดแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ของโดมิเนียนเนี่ย จะอยู่ตรงนี้กันหมด นี่เอาไปสแกนกันได้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ตาจะเบี้ยวๆนิดนึง ไม่เป็นไร นี่นะ ประมาณนี้นะสำหรับรายละเอียดนะ ก็เดี๋ยวไปดูที่ลูกเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับลูกเล่น เดี๋ยวถือกล้อง คือจะกดปุ่มนี้นะ จะเหมือน Epic Roaring แล้วก็แค่กดปุ่ม คือหัวมันจะ คำรามนะ แล้วตรงนี้มันจะแบบอ้าปากไปด้วย ถือว่าสวยเลยนะตัวนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อน ตัวมันใหญ่มาก นะ โอเค น่าจะเห็นกันอยู่ แล้วลูกเล่นนะครับ มีอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือการสะบัด นี่ นะ ก็จะมีแค่เสียงเดียวนะ แล้วก็ตอนการคำรามเนี่ยจะมี2เสียงนะ มันมี2เสียงนะ แล้วก็รวมกับการสะบัดนะ ก็จะประมาณ3เสียงนะครับ สำหรับตัวนี้ คือการสะบัดจะเหมือน Touch and Throw นะ แต่ตัวนี้จะสะบัดได้รัวๆเลยนะ Touch and Throw มันจะแบบค่อยๆ มานี้นะ นี่ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ ก็อีกลูกเล่นหนึ่งนะคะคือการงับ นะ ก็คือการกลืนอะในปากมันที่ผมบอก มันสามารถกลืนคนหรือไดโนเสาร์ตัวเล็กๆได้นะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ ง่ำ โอ้ เผลอโดนไซโนเซราทอปส์นะ นี่ นี่ โอ้ ประมาณนี้นะ สามารถยัดเข้าไปได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมลองดูนะว่าใส่ได้กี่คน เดี๋ยวไปหยิบคนเพิ่มก่อน นะ เอาคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะ โอ้ ลองดู แล้วใส่เบนเข้าไป ก็ใส่เดนิสน่าจะตัวอ้วนเกิน เท่านี้ก็จะเต็มแล้วเนี่ย โอ้โห ทีเล็กกินไม่ไหวนะครับ อ้วกออกมาเลย ประมาณนี้สำหรับลูกเล่นนะครับ ก็สำหรับจุดขยับก็จะมีที่แขน ขยับได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถกางได้ ก็มีที่ขานะครับ ขึ้นได้ อันนี้คือปกติแล้วก็ ก้มนะ มี3ระดับ ประมาณนี้นะ นี่นะลองอีกรอบ โอ้โอ้ สามารถยัดเข้าไปในปากได้นะ ก็คือ ไม่รู้ทุกคนเห็นกันไหมนะ ในปากคือมันไม่เหมือนอินโดมินัสเล็กคือแบบที่เป็นพลาสติกนะ คือมันจะมีรายละเอียดด้วยนะ ตรงนี้ มัน ถือว่าดีเลยนะตรงนี้ สวยมากตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับไดโนเสาร์กันเลยนะครับ คือแบบมันบิ๊กเบิ้มมากเลยครับ คือ ก็จะมี Epic Roaring นะ แล้วก็มี Thrash and Devour นะครับ Spinosaurus แล้วก็ Indominus Rex Spino นี่ขาเริ่มรวมแล้ว นี่นะ จะประมาณนี้ แล้วก็คนแล้วก็เจ้าบลู นี่ประมาณนี้ คือผมชอบแผลเป็นตัวใหม่นะ เพราะว่าแผลเป็นตัวเก่าคือผมต้องมาทำเอง แล้วมันไม่ค่อยสวยครับ ผมทำแต่ตัวใหม่เนี่ยมันทำออกมาได้สวยมาก นะ เดี๋ยวเอา Epic Roaring ออกไปก่อน ผมจะเปรียบเทียบชัดๆกับ Indominus Rex นะครับ ว่าขนาดมันเป็นยังไงนะ คือแบบว่า ทีเล็กมันจะสู้ไหวเหรอวะ เนี่ยขนาดมันเท่านี้ คือถ้าเป็นในหนังเนี่ยคือมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ก็สามารถกลืนคนได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะ ลองดู คือถ้าเรา ขยับขาลงเนี่ย มันก็หัวมันจะขยับตามนะครับ นี่ก็งับ ก็เอาตัวขึ้นนิดนึง นี่ มันจับยับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับทีเล็ก จะเป็นประมาณนี้นะ คือจริงๆตัวนี้จะ คือมันงับแล้วจะมีเสียงนะ เพราะด้านในมีปุ่ม ตัวนี้ของผมไม่มีเสียงแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก ไหนเราลองเบนดู เราขอขยับอีกด้านหนึ่ง แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เปรียบเทียบกับ Spinosaurus ถามว่าขนาดดีไหม คือผมว่าไอตัว Thrash and Devour นะคือขนาดมันดีมาก นะ เพราะว่าการทำ คือมันสไปโนตัวใหญ่กว่าชัดเจนเลยนะ นี่ แต่คอเนี่ยมันจะใหญ่มาก คือใหญ่กว่าตัวเก่านะอย่าง Epic Roaring คือใหญ่กว่าเยอะ นะตอนนี้เริ่มหล่นแล้วสเปโน เอากลับไปเก็บก่อน นี่ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า T-Rex รุ่น Thrash and Devour นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปหน้าเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย